งานซ่อมสีแล้วก็ตัวถังรถยนต์นะครับครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างศักดิ์ ชาแนล นะครับหลังจากที่นะครับเดี๋ยวรอ คลิปงานดัดชัสซีนะครับงานซ่อมตัวถังต่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้ ช่างศักดิ์ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับมาดูวิธีการถอดนะครับมือเปิด โตโยต้ายาริส ก็เป็นปีประมาณ 2018 นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ อยากจะถอดทำสี หรืออยากจะถอดจากสีตัวรถนะครับเปลี่ยนเป็น สีโครเมียมนะครับสวยๆ นะครับก็ ทำตามคลิปช่างศักดิ์ได้เลยนะครับดูวิธีขั้นตอนแล้วก็วิธีการถอดประกอบได้เลยนะครับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับก็จะ มีไขควงสี่แฉกแล้วก็ไขควงแบนแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ จะเป็นไขควงดอกจันนะครับหรือ ดอกจันที่มันมีหลายๆแฉกนะสำหรับขันมือเปิดด้านใน นะครับก็ในส่วนของประตูหน้าขวานะครับก็จะมีฝาปิดนะครับที่ช่างศักดิ์ถอดให้กับเพื่อนๆดูเลยนะครับก็คืองัด ฝาปิดนะครับตัวสีดำตัวนี้นะครับทุกรุ่นนะครับเดี๋ยวนี้รถที่ผลิตออกมาก็จะ ทำ คล้ายๆกันนะครับสำหรับการถอดมือเปิดนอกจาก ถ้าเป็นประตูหน้าเนี่ยนะครับถ้ามือเปิด รถรุ่นไหน ที่มันมีปุ่ม เปิดปิดล็อกนะครับบริเวณประตูทั้งสองฝั่งประตูหน้าซ้ายขวาทั้งสองฝั่ง นะครับก็คือจะไม่ใช้กุญแจแบบนี้แล้วนะครับก็จะต้อง ถอดแผงประตูด้วยด้านหน้านะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นตัวรองท็อปหน่อยนะครับก็จะไม่มีชุดสายไฟนะครับก็สามารถที่จะ ถอด นะครับแบบไม่ต้อง ถอดแผงประตูนะครับสำหรับประตูหน้านะครับแต่ประตูหลังนะครับนี่ประตูหลังมันจะแตกต่างจากประตูหน้านิดนึง นะครับเพราะว่าประตูหลังมันต้องถอดกลอนตัวนี้ลงนะครับแล้วก็ถอดแผงประตูนะครับเพราะว่าน็อตมันจะอยู่ด้านในตรงนี้ นะครับน็อตมันจะอยู่ด้านในบริเวณก่อนนะครับก่อนอื่นเรา ก็จะต้องถอดแผงประตูตัวนี้ออกก่อนนะครับหรือง่ายประกอบง่ายนะครับสำหรับรถยนต์ ที่เป็นรถ ญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นโตโยต้า นะครับอีซู นะครับ นิสสันอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ การถอดประกอบไม่ว่าจะเป็นถอดแผงประตู นะครับถอดกลอนถอดมือเปิดนะครับเพราะว่า ในส่วนของ วัสดุนะครับที่เขานำมาใช้แล้วก็ หมุดล็อกนะครับเมื่อก่อนอาจจะเป็นน็อต นะครับเยอะหน่อย แต่ตอนนี้ก็ ถูกพัฒนามาเป็นกิ๊บนะครับส่วนมากกิ๊บล็อกแผงประตู กิ๊บล็อกมือเปิดพวกนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นกิ๊บมันจะทำให้รื้อง่ายประกอบง่ายนะครับสำหรับรถของญี่ปุ่นนะครับด้านในนะครับพอเราแกะ แผงประตูออกมาเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะมีสาย สายดึงนะครับ สายปิดเปิดล็อกนั่นเองนะครับ มันจะมีอยู่2เส้น นะครับ ถ้าเพื่อนๆถอดเองนะครับ ก็จะสังเกตเห็นง่ายๆนะครับ ด้านในมันก็จะมีขาล็อก มีพลาสติกสีเขียวแล้วก็สีขาวนะครับ มันก็จะสังเกตเห็นขาล็อก แล้วก็ดึง ขาล็อกออกก่อน แล้วก็ปลดออกจากตำแหน่งล็อกของตัวมือเปิดด้านในนะครับ อันนี้ช่างศักดิ์ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็เป็นการถ่ายแบบตั้งกล้อง นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ งานมันจะยุ่งนิดนึงนะครับ วันนี้ มีเวลาที่จะ ทำคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับสำหรับงานถอดประกอบมือเปิดนะเห็นไหมครับ ที่ผมสอด ตัวไขควงดอกจันเข้าไปนะครับ ด้านในมันก็จะมองเห็นน็อตเลย แล้วก็จะ เอาตัว มือเปิดด้านหลังออกนะครับ แล้วก็ดึงถอยหลังสลับตัวมือเปิด อันใหญ่นะครับ แล้วก็เก็บลูกยางไว้ให้ดีนะครับ ลูกยาง ยางรองมือเปิดก็จะมีทั้งหมดนะครับ ข้างละ2ตัวนะครับ ข้างละ2ตัว นะครับ ก็หน้าหลังนะครับ ก็ดึงออกมา แล้วก็ เวลาเราประกอบเข้าไปนะครับเพื่อนๆตัวกลอนประตูนะครับ ที่ช่างศักดิ์กำลังประกอบอยู่เนี่ยนะครับ ด้านในมันจะเป็น ขากดนะครับ ขากดมันจะเป็นลักษณะของง่ามนะครับ มันจะเป็นง่ามเหมือน ง่ามหนังสติ๊กบ้านเรานี่แหละนะครับ แล้วก็มันจะไปกดตรงขากลอนประตู นะครับ ต้องใส่ให้ดีนะครับ เพื่อนๆเวลาเพื่อนๆถอดตัวมือเปิดออกแล้วนะครับ ต้องสังเกตให้ดีๆนี่อันนี้ช่างศักดิ์ก็ยังใส่ไม่ตรงเลย นะครับ เพราะว่าต้องใช้มือ นะครับล้วงเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็ค่อยเอาขานะครับ2ตัวมาประกบเข้ากันมันถึงจะปิดเปิดได้ นะครับ พอใส่ตำแหน่งนะครับผมก่อนแล้วก็ตัวกดขามือเปิดด้านในเรียบร้อยก็จะปิดแผงประตูเข้าไว้ก็ได้ จะปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้ นะครับ แผงประตูเนี่ยมันก็จะด้านหลังเนี่ยมันจะประกอบ ยากนิดนึงนะครับ มันต้องเอาด้านบนเข้าก่อนนะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยแลดูง่ายนะครับ แต่ฝั่งขวาเดี๋ยวไปถอดฝั่งขวากันนะครับ ฝั่งขวาในช่างศักดิ์ก็ เวลาประกอบตัวแผงประตูเข้าไปเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีลูกยางด้วยนะครับ อาจจะ ยังไม่เข้าล็อกเท่าไหร่ นะครับ นี่เดี๋ยวมาถอด ฝั่งนี้กันเลยนะครับ ก็แกะพลาสติกสีดำนะครับ ที่อยู่บริเวณที่พักแขนนะครับ บริเวณที่พักแขนของคนนั่งนะครับ ของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็จะมีที่พักแขนมันก็จะมีพลาสติกนะครับ ปิดอยู่นะครับ บริเวณแผงประตู ด้านในก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ บริเวณพลาสติก ที่พักแขนนะครับ มันจะมีน็อต2ตัวเป็นน็อต4แฉกนะครับ เพื่อนๆ หรือง่ายถอดง่ายนะครับ ถอดออกเลยนะครับ หมุนไปทางด้านซ้ายนะครับ หมุนออกด้านซ้ายเข้าด้านขวานะครับ ก็เก็บน็อตเก็บอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะหล่นหายนะครับ แนะนำนะครับ อย่า วางน็อตลงพื้นนะครับช่างศักดิ์แนะนำให้หากระป๋อง นะครับหากระป๋องหรือ ถุงอะไรก็ได้มาใส่ไว้นะครับกันน็อตหายตรงนี้ก็จะเป็นน็อตดอกจันนะครับมันจะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับ น็อตยึดกรกับน็อตยึดมือเปิดตัวนอกนะครับมันจะใช้เบอร์เดียวกันนะครับทุกวันนี้ก็ รถเนี่ยเขาก็จะทำมาใกล้เคียงกันเห็นไหมครับเราจะมองลอดบริเวณช่อง ล็อกกรนะครับมันก็จะเห็นน็อตแล้วก็ใช้ไขควงเนี่ยขันได้เลย นะครับพอเราขันออกสุดแล้วก็ดึงขาล็อกนะครับ ถอยหลังนะครับเอามือเปิดด้านหลังออกก่อนแล้วก็ดึงขาล็อกถอยหลังแล้วก็เก็บ พลาสติกนะครับเข้าที่เข้าทางให้ดีๆนะเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับมันต้อง ใส่กรเข้าไปเหมือนเดิมนะครับมันต้องติดตั้งกรเข้าไปเหมือนเดิมไม่งั้นมันจะ เราจะปิดประตูไม่ได้นะครับต้องใส่กรเข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับ พอเราใส่เข้าไปตำแหน่งเดิมก็อย่าลืมขาด้านในนะครับมีลักษณะคล้ายๆง่ามหนังสติ๊กนะครับก็ให้เพื่อนๆนึกตามนะครับช่างศักดิ์ก็ไม่ได้ขยับกล้องเข้าไปให้กับทุกคนดูก็ พากเสียงเอานะครับ พอที่จะให้เพื่อนๆทุกคนได้เข้าใจแล้วก็นึกภาพตามเนี่ยช่างศักดิ์กำลังใช้มือล้วงเข้าไปนะครับด้านในก็จะมี ง่ามของตัว กดล็อกมือเปิดด้านในนะครับแล้วก็เสียบให้มันเข้ากันนะครับตัวกด ด้านในของกรเนี่ยมันจะเป็น ลักษณะแนวนอนนะครับไอตัวง่ามมันจะเป็นเหมือนง่ามหนังสติ๊กนี่แหละนะครับมันจะเป็นง่ามกดกันนะครับเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดได้เลยเสียบปลั๊กปืนปลั๊กไฟให้เรียบร้อยอันนี้ก็ใส่แผงประตูนะครับเดี๋ยวมาดูตอนนี้อากาศมันร้อนเนาะนะครับเพื่อนๆอากาศมันร้อนหรือรถทำงานนะครับก็ อาจจะ มี อะไร ใจร้อนนิดนึงนะครับอันนี้ใส่ พยายามที่จะใส่แผงประตูเข้าไปยังไม่เข้าเลยนะครับเพื่อนๆนะครับมันเพราะว่าแผงประตูช่วงนี้นะครับมันต้อง กดด้านบนเข้าไปก่อนนะครับอันนี้ยางหลุด <laughs> ยางหลุดนะครับเพื่อนๆนี่ยางหลุดเอาไม่ต้องใส่ยางเดี๋ยวลองใส่แผงประตูเข้าไปสินะครับมันจะใส่ได้หรือเปล่าแต่สุดท้ายมันก็ใส่ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเข้าไม่ตรงล็อกนะครับแล้วก็อากาศมันร้อนด้วยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้ามัน ใส่ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลังนะครับตอนมือเปิดเนี่ยทำสีเสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะว่ายังไงเราก็จะต้องมารื้อออกถอดออกอยู่ดีนะครับเอา ความพยายามอยู่ที่ไหนจะสำเร็จหรือไม่ครับสำหรับการใส่แผงประตูปกติมันใส่ง่ายนะเพื่อนๆตัวนี้ปกติมันใส่ง่ายนะครับแต่เอามันไม่เข้าอีกแล้วนะครับทำยังไงเอา ทำยังไงมันใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่เอาไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวค่อยมาใส่ใหม่อีกทีหลังนะครับก็ใส่เพื่อที่จะไม่ให้ตัวแผงประตูนะครับมัน เกละเกะกะนะครับหลังจากที่ถอดมือเปิดออก4อันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะพามาถอดพลาสติกสีดำเนี่ยพลาสติกสีดำเราต้องถอดออกนะครับ ถามว่าทำไมต้องถอดออกนะครับเดี๋ยว เอาไปให้ช่างสีเขาพ่นสีเดี๋ยวมันจะเลอะสีนะครับ มันจะเลอะสี อันนี้ลูกค้ามาทำแค่มือเปิดนะครับ มือเปิดมันสีไม่สวยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะมี น็อตนะครับ ด้านในก็จะมีน็อตเป็นน็อตสี่แฉกเหมือนเดิมนะครับ เป็นน็อตตัวเล็กๆนะครับ ตัวไม่ใหญ่ ก็หมุนออกได้เลยนะครับ พอเราหมุนออกแล้วนะครับ ก็งัดนะครับ งัดพลาสติกตัวสีดำออกนะครับ เห็นไหมครับนี่ งัดออกแบบนี้นะครับ ตัวพลาสติกสีดำแล้วก็ตัวมือเปิดสีขาวมันก็จะแยกออกจากกันนะครับ ทีนี้เวลาส่งรถไปทำสีนะครับ ส่งมือเปิดไปทำสีนะครับ ช่างสีก็จะทำสีได้ดี เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องติดกระดาษกาวนะครับ ถ้างานประกอบหรืองานถอดของช่างศักดิ์ถ้าส่วนไหนที่มันเป็นสีดำนะครับ ที่มันสามารถที่จะถอดแยกออกได้นะครับ ผมก็ถอดให้นะครับ มันจะได้สะดวกสำหรับงานช่างสี แล้วก็มันจะได้ความสวยงามนะครับ ของตัวมือเปิดนะครับ ที่เราไปทำสีถ้าไม่ถอดเนี่ย ถ้าติดกระดาษนะครับ มันจะเป็นขอบกระดาษกาวนะครับ มันจะเป็นขอบกระดาษกาวบริเวณพลาสติกที่เป็นสีดำ นะครับนี่ถอดออกแล้วก็จิ้มแล้วก็งัดออกเลยง่ายๆนะครับรถญี่ปุ่นนะครับมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะครับถอดง่ายหรือง่ายประกอบง่ายนะครับนอกจากรถที่เป็นยุโรปตัวนี้ก็จะเป็นฝาปิดไม่ต้องถอดนะครับไม่มีพลาสติกสีดำตัวนี้ก็จะเป็น ลูกกุญแจ นะครับนี่ลูกกุญแจเราก็จิ้มนะครับบริเวณขาล็อกด้านในข้างนึงแล้วก็งัดออกเลยนะครับตัวลูกกุญแจเราก็เก็บไว้ส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครถอดออกนะครับเห็น บางคันมาก็พ่นสีใส่ลูกกุญแจเลยนะครับมันจะทำให้ตัวมือเปิดไม่สวยนะครับคลิปก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับถ้าถูกใจคลิปวิดีโอก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างศักดิ์ ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ